นี่หรือคือคนอกหัก ใครจะดำนักถึงมาหักอกเธอ บ้านอยู่ใกล้กัน ทุกวันเห็นเธอนั่งเหม่อ แอบมองไปเสมอ เพิ่งรู้ว่าเธอผิดหวัง ดวงตาเศร้าๆ เงียบเหงาจนถูกกดเจ็บ น้ำไผ่ตำเล็บ คงเจ็บไม่เท่ากะมัง ลูกเลี้ยงของแพง ยังพอออกแรงช่วยบ้าง ลูกเลี้ยงความผิดหวัง พี่ได้แต่นั่งเห็นใจ ร้องไห้เถิด ถ้ามันอุดอันอุรา ปล่อยให้น้ำตา ล้างตาจะได้สดใส ความสาวเหลือเศษ ด้วยอุบัติเหตุหัวใจ เห็นเธอร้องไห้ อยากถอดใจไปลองน้ำตา <laughs> ค่อยเอาแก้วแตก มาหล่อมาหลอมเป็นแก้วใหม่ จะดานเพียงใด คอยได้ไม่หวั่นเวลา หวานก็จะอม ขมก็จะกลืนไม่ว่า จะเก็บเศษแก้วนี่นา มาเป็นน้ำตาคนจน จบ